น้องกินอย่างนี้เจ้า
แบบต้ม
โอ้โห อะไรเนี่ย เต้าส่วนกับยูปีก็เจ้า อร่อยก็เจ้า อร่อยเนี่ยจะได้เนี่ยมือจะได้อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอีกอะอ๋อ <laughs> โอ้หลายนิ้วแต่ว่าโอ้ย ว้ายไม่เอา <laughs> จะได้นะ I love you จำได้ก็อ๋อ มาแม่แม่แม่เจออันตายน้องให้น้องย่ามือเนาะ I love you อ๋อแม่นก็เออแม่นละ คาราบาว อ๋อเท่จังเลย <laughs> mini heart <laughs> โอเค โอเค เยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆ <laughs> เจ้า เยี่ยม <laughs> เจ้า